วันนี้เราอยู่กับ Roblox ด่านที่มีชื่อว่า Korean Odyssey Ride นะครับนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างนะครับนะ โอ้เชี่ยนี่มันคือเหมือนกับว่าเขาจำลองเป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในประเทศเกาหลีหรือเปล่าวะเนี่ย ตอนนี้เราโผล่ที่ museum สักอย่างหนึ่งนะครับ โอ้นี่ก็น่าจะเป็นเหมือนพวกวัตถุโบราณของประเทศเกาหลีนะ หุยมีเสียงดนตรีว่ะเฮียติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะ ดูเหมือนจะเป็นพิพิธภัณฑ์โบราณของประเทศเกาหลีนะครับโอ้ดูดิคุณผู้ชม ว้าวดูดิด้านหลังผมก็จะเป็นรูปปั้นพระอะไรสักอย่างนะครับนะ เราจะออกจากที่ยังไงเอางี้ดีกว่านะครับนะ ตอนนี้คือผมเดินมาได้ลึกมากแล้ว เอ๊ะ โอ้โห ยังมีต่ออีกว่ะเคอุ้ย เชี่ย นี่คือแบบเราไม่ต้องตีตั๋วไปประเทศเกาหลีผ่านตม.ยากๆเลยนะครับ เพียงแค่คุณโหลด Roblox แล้วเข้าเกม มันน่าจะเป็นเรือที่พวกเกาหลีเนี่ยเขาใช้เดินทางในอดีตหรือเปล่านะครับอุ้ยมันใหญ่มากเลยว่ะ ดูดิอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ เป็นเหมือนกับพวกแบบประวัติศาสตร์ของประเทศเกาหลีนะ นี่คือชุดคลุมอาบน้ำของพระราชาองค์ก่อนหรือเปล่า โอเค ตรงนี้คืออะไรอะ Single Ride ก็คือไปคนเดียวเหรอ อ่ะ ไป โอเคครับ มา มันกำลังจะพาเราไปไหนไม่รู้นะครับ เหมือนเป็นประตูมิตินะ ผมคิดว่าไอ้ประเทศเกาหลีไม่น่ามีประตูมิตินี่นะมีได้แค่ในเกมนะครับ ไป เหมือนผมเห็นคนอยู่ตรงนู้นปะไปแล้วออกเดินทาง
Welcome, time travelers.
เฮ้ย
You are now embarking on a grand journey across thousands of years.
เชี่ย เฮ
From the past to the present, the waves of history guide us.
้
Are you ready? Let us cross the tides of time and step into history.
Ready โอเค
Our journey begins in Gojoseon, the cradle of the Korean people.
มันพาเราย้อนอดีตไปครับ100 ปีก่อนนะ โกโจ
In the beginning,
อะไรสักอย่างเนี่ย
the tiger and the bear wished to become human. The bear endured inside a cave and was reborn as a woman.
โอ้
She met Hwanung, and from their union came Dangun, the founding father of Korea.
나는 하늘의 아래 이 땅을 다스릴
ไอ้เหมือนผมมานั่งดูซาฟารีเวิลด์เลยว่ะคุณผู้ชม
첫 임 금이다. 널리 인간을 이롭게 하라. 그것이 곧 나와 하늘의 뜻이다.
From the roots of Gojoseon, three kingdoms emerged, competing for power and opening the brilliant Three Kingdoms period.
มันก็คงจะดีนะถ้าผมแบบ
Through the fierce winds of Manchuria, the cavalry of Goguryeo rides carrying the fate of the northern frontier.
แปลออก อะนะครับนะ ผมแปล ไม่ออกประเด็น เฮ้ย อะไรอยู่วะเนี่ย
발자국이 닿는다. 모두 고구려가 되리라.
몰아라. 저 땅 끝까지 고구려의 이름을 새긴다.
เฮ้ยผมบังคับเมาส์ไม่ได้นะครับ มันเป็นเหมือนกับ บังคับเราให้ดูอะ โอเคนี่ใครเนี่ย
해 상은 곧 우리의 길이요.
อ๋อบังคับได้ว่ะ
세계로 향한 문, 바다를 넘어
โอเค
백제의 이름을 떨치게 하라.
โอ้นี่มีเรือด้วยนะ
Along the Yellow Sea, Baekje's ships raised their sails, spreading culture as ports brimmed with trade. Silk, spices, pottery, and stories were exchanged,
นี่น่าจะเป็น
and visitors from distant lands
เรือสินค้านะครับ
carried Baekje's name across the seas.
โอเค นี่ผมยังไม่เข้าใจประวัติศาสตร์มันนะเพราะผมแปลไม่ออกไงล่ะ เฮ้ยแล้วทำไมหน้าจอมืดอ่ะอ๋อ
별은 거짓말을 하지 않죠.
เฮ้ย
시대는 흔들려도 밤하늘은 진실을 말해줍니 다.
มีเรียนศิลปะการต่อสู้กันครับ
나는 그 빛을 따라 이 나라를 이끌 것입니다.
เฮ้ย
Under the eastern sky, the Silla people studied the stars, preparing their nation's future. Beyond Cheomseongdae, the night sky shone with stars and dreams. Hwarang trained in the fields, gaining courage and wisdom to protect the kingdom.
น่าจะเป็นคนสำคัญแหละนะครับ
Compared to the leading kingdoms, there were nations that quietly shone. Gaya, Usan, Tamna, and Balhae.
เฮ้ย
All of these ancient kingdoms are part of Korean history.
โอเค อุ้ยมาถึงไหนแล้ววะเนี่ยตอนนี้นะครับ
Meanwhile, in the south, Silla unified the three kingdoms and ruled a united Korean peninsula.
เฮ้ยไอ้นี่ที่เราเห็นเมื่อกี้นี่หว่า
The intricate grandeur of Bulguksa and the serene smile of Seokguram embody the spirit of that era.
นี่ไงพระเมื่อกี้ครับผมที่เราเห็นน่ะใหญ่ๆอ่ะ เนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นด่านที่ให้เราเดินเล่นในแบบประเทศเกาหลีนะ เย้ กลายเป็นซาฟารีเวิลด์เลยตอนนี้ครับผม อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมคนตัวใหญ่จังเลยวะ
누구인가? 지금 누가 문을 열고 소리를 내었어?
เฮ้ยขอโทษครับผม ไม่ได้ตั้งใจครับมันบังคับผมครับผม ไปห้องต่อไปรัวๆเลยว่ะ
저놈은 마군이다.
เฮ้ย อะไรอ่ะ
짐이 지금 관심법을 하고 있는데 어찌 방해를 할 수 있느냐? 이 미 련한 것아.
โอ้ย เฮียอยู่ดีๆมาแฟนตาซีเฉยเลยว่ะคุณผู้ชม
백성 의 마음을 잃은 나라는 오래 지속될 수 없습니다. 이제 제가 이 혼란을 끝내겠습니다.
โอ้โห
In a time of chaos, Goryeo was founded, carrying the spirit of ancient Goguryeo. Culture flourished under stability and prosperity.
โอ้ด้านข้างนี่คืออะไรเนี่ย
Buddhism became the nation's heart, its teachings engraved in the Tripitaka Koreana, each character a prayer for peace.
เหมือนเป็น กำแพงนะ อุ้ย มาโผล่ที่ไหนเนี่ย
장군들은 들어라. 우린 개경으로 간다.
ไปวะเนี่ย
Yet Goryeo's brilliant era did not last forever. Dark clouds gathered within and beyond the kingdom. A detachment heading north to Liaodong turned back at Wihwa Island. Thus, a new era began with the founding of the Joseon dynasty. Confucian rule put the people first,
เฮ้ยทำไมมันมืดจังเลยวะอันเนี้ย
and scholarship and culture flourished.
เฮ้ย
At its center stood King Sejong, who created Hangul
เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย
and advanced science and the arts, leaving wisdom that remains a source of pride today.
지식은 백성의 등불이요 나라의 힘이다. 이제 온 백성이 스스로 글을 읽게 될 것이다.
ทำอะไรไม่ได้เลยวะนอกจากยืนดูมันแล้วก็ฟังมันนะครับ ซึ่งผมก็แปลไม่ออกอะเดี๋ยวนะประเด็นเนี่ย แล้วมันจะสนุกอะไรอี
Even Joseon faced a national crisis. In the late 16th century, Japanese forces invaded. Now we turn to the sea battles, where Admiral Yi Sun-sin protected Joseon's fate.
โอ้มีสงครามครับ สงครามกับญี่ปุ่นทางเรือครับผม เอาว่ะ โอ้นี่เมื่อกี้เรือที่เราดูในพิพิธภัณฑ์นี่หว่า ลูกเข้าไปในเรือได้แล้วว้า
죽고자 하면 살 것이고
อ๋อ ตกใจหมดนะครับ
살고자 하면 죽을 것이다. 오늘 우리는 목숨을 바쳐
เอ๊นี่คือแม่ทัพที่ควบคุมการต่อสู้
조선 을 지킨다.
โอ้มันทะลุมาอย่างเงี้ยนะ เอ๊ชนะปะเนี่ยดูเหมือนจะชนะนะ เพราะเรือมีหัวมังกรไง เลยดูเด่นกว่านะครับ ไม่น่าเกี่ยวหรอกจริงๆอะ โอ้เรากลับมาที่ไหนแล้วเนี่ย เหมือนจะกลับมาที่ปราสาทนะครับ
Joseon repelled the Japanese forces and preserved the nation. Over time, history shifted, and after 5 centuries, the sun of the Joseon dynasty set, giving rise to the Korean Empire. But its light was short-lived, shaken by foreign tides.
โอ้โห อ้าลงไปไหนอะ
Foreign tides choked the nation. Sovereignty lost, a foreign flag flew over the peninsula.
อะไรจะบอกว่าเมื่อกี้แพ้เหรอ
Names, language, and culture trampled. The people plunged into darkness. Yet the spark of the land endured.
โอ้ดูดิ มีคนเกาหลีออกมาทำอะไรเต็มเลยเนี่ย ประท้วงเหรอ เมื่อกี้แพ้ญี่ปุ่นเหรอ
After pain and perseverance, freedom returned to the land.
เนี่ยได้รับอิสรภาพแล้วครับผม
The Korean flag, Taegukgi, flew proudly once more,
ดูเหมือนจะได้รับอิสรภาพแล้ว
and the streets echoed with joyful cheers.
นี่กูต้องมาเรียนรู้ประวัติเกาหลีด้วยวะเนี่ย แต่รู้ไว้ก็ไม่เสียโอ้ What the fuck เกิดอะไรอ่ะ โอ้โหมีสงครามเกิดขึ้นอีกแล้วครับผม นี่ตอดหู
But the celebration was not so long. Before liberation's cheers faded,
เกิดสงครามขึ้นครับผม
the peninsula was swept by gunfire and war. South and North were divided,
อ๋อสงครามเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เหรอ
and flames consumed the land. The wounds of division
เนี่ย
have yet to heal.
แบ่งเป็นสองฝ่ายแล้วนะฮะ
North and South have walked separate paths through long decades.
นี่ไง
Now, we follow the footsteps of the Republic of Korea.
สาธารณรัฐ เกาหลี อ่ะ อุ้ย เฮ้ยตอนนี้ดูเหมือนเป็นแบบว่าเกาหลียุคปัจจุบันหรือยังเนี่ยน่าจะยังนะ เฮ้ยมีนักมวยด้วยว่ะโคตรเท่ เสียดายเราไม่ได้เดินเองว่ะ ต้องมานั่งฟังมันนะครับ เฮ้ยบ้านมันดูพัฒนาไปเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะพัฒนาไปแต่ในยุคสมัยหรือเปล่า เฮ้ยด้านหน้าเป็นอะไรเป็นห้องครับ แล้วเราเป็นตัวเล็กจังอะ จะไปไหนเนี่ยเฮ้ย มานี่มันพาดูพัฒนาการของบ้านเมืองเกาหลีครับ น่าจะใช่นะ แต่ดนตรีที่อยู่ข้างหลังเนี่ยติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไอ้หนม เฮ้ยร้านเกมร้านเกมจอดก่อนไอ้น้องเกมอะไรวะน่ะ โดต้าเหรอ โอ้นี่ไง ฟุตบอลครับผม นี่โรงเรียนอะไรไม่รู้น่ะน่าจะดังอยู่นะไม่งั้นมันอยู่นี้หน่อยนะครับ นี่อะไรสถานีรถไฟใต้ดินครับโอ้มีคนหน้าคุ้นๆเต็มหมดเลยนะ โอ้ยโอ้นั่นอะไรน่ะโอ้เป็น BTS หรือเปล่านะครับไม่ใช่รถไฟฟ้านะแต่เป็นศิลปินครับโอ้นั่นโรเซ่ นั่นใครเนี่ยทวายเหรอ โอ้ ตอนนี้เกาหลีมันก็เจริญรุ่งเรืองนะหลังจากผ่านมานานนะผม
From Gojoseon to the Republic of Korea,
ว้าว
thousands of years have shaped this land. Through countless trials and challenges, it has endured to the present day.
ดูดิ
And now, at the heart of a Korea that breathes with the world, the next chapter lies ahead, waiting to be written.
เฮ้ยนั่นดิสนีย์แลนด์นะเปล่าวะใช่ไหม ที่เกาหลีมีดิสนีย์แลนด์ด้วยเหรอ โอ้ จบแล้วครับ จบแล้วว่ะนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันมีรูปผมด้วยว่ะดูดิแล้วภาพมันอย่างกำกำอ่ะ เหี้ยภาพมันอย่างกี้กี้อ่ะเหี้ยกูนั่งอย่างโง่อะนะครับนะโอ้โหนี่คืออะไรนี่คือสิ้นสุดแล้วนะครับก็คือดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะก็แค่แบบว่า มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศเกาหลีนะครับนะโอเค กะว่าจะมาเดินเล่นชมวิวประเทศเกาหลีแต่กลายเป็นว่า ให้เรามาศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศเกาหลีนะครับนะโอเคโอเคโอเคก็ ประมาณนี้แหละนะครับนะไม่รู้เรื่องเลยเท่าไหร่นะครับก็แบบคือผมแปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะขออภัยด้วยนะครับนะ แม่เสียดายจังนะครับนั้นถ้าชอบเป็นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามบาเตอร์ฝากเยอะด้วยนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.